โอเคผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปเอารถลาดยางมานะผมเอารถลาดยางมาเอ้ยเอารถไม่ใช่รถลาดยาง เอ่อรถเอ่อรถบดถนนนะผมรถบดถนนนะรถบดเล็กนั่นแหละเดี๋ยวเอามาสองคันเลยแล้วกันนะผมเอามาบดบริเวณตรงนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเอารถเอ่อไอ้นี้ออกก่อนแล้วกันนะผม โอเคนะเอารถอันนี้ออกก่อนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาขึ้นก็ถูกแล้วนี่หว่า เดี๋ยวเอารถไอ้บ้านนี้ออกก่อนนะรถลาดยางออกก่อนแล้วกันนะผมไปเดี๋ยวเราไปย้ายรถลาดยางมากันเลยผม ก็เอามาทั้งหมดสองคันแล้วกันนะผมมาทั้งหมดสองคันนะครับโอเคไปเลย อ้าย แม่โอเคผมมือเดินหน้าไปแม่โอเคเบรกไว้ตรงนี้แหละนะผมเดี๋ยวไปย้ายกันเลย นะผมนี่ไปโอ้ดูดูไปย้ายกันเลยไปย้ายกันเลยมือปืนไปกันเลย แม่เอ้าทำไมมันมันมันไม่วิ่งอ๋อลืมมาหางขึ้น บ้าบอจริงเลยเชียวแม่ปืนไปผมซิ่งไปเลยแม่ปืน เออเราจะย้ายออกมาทั้งหมดสองคันเลยแล้วกันนะทุกคนนะเอามาสองคันเลยนะครับผม แม่โอเคไปเรื่อยๆครับผมนี้ไปเรื่อยได้อยู่ได้อยู่ครับผมได้อยู่นะ ซิ่งเลยผมซิ่งเลยนะซิ่งซิ่งซิ่งจวดจวดเลยผมซิ่งซิ่งจวดจวดเลยนะ โอเคไปผมไปครับไปครับปืนปืนไปครับไปครับหืม ไปเรื่อยๆครับหืมนะครับผม ก็เอ่อคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่านะเพราะว่าอืม เอ่ออ๋อมันต้องไปยกอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนี่หว่าโอ้โหไม่น่าจะจบหรอกเพราะว่าน่าจะเป็นคลิปหน้าผมน่าจะจบนะ นะผมก็ดูไปเรื่อยๆแหละนะผมก็ไปเรื่อยๆนะโอเค แล้วก็เดี๋ยวรถเอ่อลาดลาดยางมาผมรถเอ่อเอ้ยเอ้ยไม่ใช่รถลาดยางนี่ อ่ารถยางมะตอยนะรถรถยางมะตอยนี่คันนี้เดี๋ยวเอาหารถเข้าบ้านก่อนเอารถคันนี้เข้าบ้านเลยแล้วกันเนาะ อืมรถบดเข้าบ้านนะผมนะครับสองคันนะผมแล้วก็หางหางครับผม หางตัวลากหางตัวลากเออเออหางตัวลากไว้ตรงนั้นแหละอืม เออไว้แค่นี้แหละเออนะผม เอ้ยรถรถลาดยางไงรถลาดยางไม่ได้ใช้แล้วเออเอาไว้ตรงนั้นแหละนะผม เพื่อประดับ <laughs> แล้วก็รถไอ้อันนี้เอาเข้าครับผมรถอันนี้เอาเข้านะ แล้วก็รถไอ้นี้ออกครับผมเอารถคันนี้มาออกมานะผมแล้วก็รถแคทนะผมมาเพื่อเพื่อที่จะได้ย้ายไปสองคันเนาะนะผม ไปอู้ โบไปเลยผมไปเลยจวดๆนะผมจวดๆซิ่งๆนะผม โอเคผมโอเคเออคลิปหน้าน่าจะจบครับผมคลิปหน้าน่าจะจบนะงานนี้นะสำหรับงานนี้นะน่าจะจบครับผม น่าจะจบภายในคลิปหน้านะ นะผมน่าจะนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่างานมันจะเยอะสักแค่ไหนครับผมโอเคเดี๋ยวเราเอาคันนี้ขึ้นก่อนนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่างานยกไอ้ที่ที่หกอันมันจะเยอะสักแค่ไหนก็คือมันเป็นกระจกนั่นแหละผมเป็นกระจกนะ นะผมก็น่าจะปกติมั้งน่าจะปกติแหละเออเป็นกระจกครับผมผมก็อยากจบเหมือนกันนะ นะผมโอเคผมไปเรื่อยๆผมไปเรื่อยๆนะ โอเคผมอีกโอเคล็อกเลยผมปึ้งเอาล็อกไม่ได้อีก ปึ้งโอเคทีนี้ก็เอาเจ้าแคทขึ้นครับผม นะเปิดไฟหน่อยละกันเปิดไฟด้วยเปิดไฟด้วยนะผมไปเดินไปอื นบูโนโดนะผม โอ้โห จดจวดนะผมจดจวดซิ่งซิ่งนะผมซิ่งซิ่งจดจวดนะผม วิ่งขึ้นมาทวน <laughs> อะไรของพี่แกนี้โอ้โหมันขึ้นยากชิบหายเลยมันคือมันเลี้ยวด้านหลังเนี่ยมันก็เลยขึ้นยากครับผม กะจังหวะยากนะนี่มันเลี้ยวด้านหลังเนี่ยมันเลี้ยวด้านหน้ามันก็ได้ครับผม โอ้โหกระเด้งขึ้นเลยเหรอโอ้โหพอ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 ล็อกแม่งเลย <laughs> ขี้เกียจเออนี่เออนะผมไปไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับไป ดูดูดู ไปกันเลยมาปืนไปหน้างานเลยผมนะครับโอเคนะ แม่บูนใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วตึกใหญ่โอ้โหอันยาวนานใกล้จบแล้ว ย้ายรถบดไปสองคันเลยผม รีบจบครับผมรีบจบนะ ใกล้จะจบแล้วใกล้จะจบแล้วนะครับผมโอ้โหใครที่เบื่อก็ โอ้โห <laughs> เม้นบอกได้ครับผมใครที่เบื่อก็เม้นบอกได้นะใครที่เบื่อเนี่ย คือตึกมันใหญ่จริงๆครับผมนะก็อยากให้ทุกคนได้ดูอ่ะเออผมก็ผมก็ชอบนะงานใหญ่ๆแบบนี้นะ ย้ายรถบดมาเอ่อสองคันเลยผมนะเดี๋ยวเราเอาเอา เอาขยับขยับมาอีกหน่อยเออขยับมาอีกหน่อยแวบ โอเคผมประมาณเท่านี้แล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวเจ้าแคทลงก่อนเลยครับผม เนี่ยผมโอ้โหย้ายรถ แม่บื้ออ๋อมันกลางวันแล้วนี่หว่าเดี๋ยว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 เอาอ๋อมีรถอะไรอยู่ที่บ้านไหมวะ อืมมันต้องเอาเป็นกลางคืนอ่ะเดี๋ยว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 นะอ๋อเอ้ยเอารถออกได้หนึ่งคันเอารถออกได้หนึ่งคัน มันต้องเป็นกลางคืนครับผมเพราะว่าถ้ากลางวันงานหน้างานเราจะงานหน้างานเราจะมองไม่เห็นนะครับ อ๋อรถรถยังไม่จอดนิ่ง หน้างานเราจะมองไม่เห็นนะผม โอ้โหผมเกลียดโต๊ะไอ้ด้านนี้มากเลย นะผมต้องเป็นกลางคืนเท่านั้นนะต้องเป็นกลางคืนนะไม่โอเคผมปึ๊บโอเค นี่ผมต้องเป็นกลางคืนนะผมหน้างานเราจะได้สว่างนะครับ ไปแม่บืนถอยมาเลยถอยมาเลยแม่บืนโอเคนะผม แม่โอ้โหบดไปเลยบดไปเลยลูกพี่บดไปเลย สุดยอดไปเลยครับผมนี่ครับเดี๋ยวกดโอเคไปก่อนแม่โอเคนะผมโอ้โห ต้องเสร็จครับผมต้องเสร็จนะเออไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่งานหมายถึงงานบดเนี่ยต้องเสร็จนะผม ต้องเสร็จนะผมต้องเสร็จนะ ไม่รู้ เอ่อพูดกับตัวเองว่าต้องเสร็จนะแต่ว่าไม่รู้เสร็จไม่เสร็จก็อีกเรื่องหนึ่งครับผมนะครับ ไปถอยลงมาครับผมบืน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 ถอยลงมา แม่โอ้โหไอ้บ้านี่มันมาหักตังเราไปสองแสนเลยนะ <laughs> ช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอกนะปื้อโอเคนะผมไปอู้นบนบนเดี๋ยวเราจะบดไปเลยแล้วกันนะผม ไปเลยไปกันเลยแม่เราเปิดไฟหรือเปล่าวะน่าจะเปิดอยู่นะน่าจะเปิดอยู่อ๋อเปิดอยู่เปิดอยู่โอเคผมว่าจะเปิดสั่นสะเทือนละเมื่อกี้เราเป็นโดนตัวไฟ แม่บืดไปเลยบดแล้วบดแล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังมันยังไม่เปิดนี่หว่าเปิดหรือยังวะเปิดแล้วนะ มองไม่เห็นแม่ไปเลยแม่บืดบดไปเลยครับผม รถบดสองคันนะผมช่วยกันนะรถบดสองคันช่วยกันนะหนุนหนุนหนุนอีกคันหนึ่งนะ แม่บดไปเลยบดไปเลยโอเคแม่โอเคนะผมไปเรื่อยๆผมไปเรื่อยๆนะ บดไปเลยครับผมบดไปเลยบดไปเลยโอ้โหเราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ย อ่าหกนาทีครับผม <laughs> ไม่น่าจะเสร็จก็ผมน่าจะเป็นคลิปหน้านะผมไม่น่าจะเสร็จว่ะ โอเคไปเรื่อยๆผมบืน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 ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะผมเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับ แหว โอเคโอเคมาเรื่อยๆครับผมสองคันมันก็น่าจะเสร็จไวกว่าหนึ่งคันอยู่แล้วนะครับผม แม่บืนอันนี้ไปเอกครับผมอันนี้ไม่มีแอร์นะอันนี้น่าจะร้อนน่าดูครับผม ไม่มีแอร์นะป้าบืนโอ้โห สวัสดีครับพี่แคทครับผมเดี๋ยวพี่แคทเราก็ต้องได้ออกงานต่อครับผมนะครับหลังจากงานนี้จบนะครับ พี่แคทได้ออกงานต่อแน่นอนครับผมนะครับ ก็เราบดถนนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จะไปเอากระจกมาแปะนะผมกระจกไปซื้อกระจกมาส่งเขานะครับผมก็บริเวณนี้แหละนะครับไปซื้อกระจกมานะครับผม แล้วก็แปะแล้วก็เอารถมาโชว์นี่แหละประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะก็เป็นว่าเสร็จพิธีนะครับผม นะครับโอ้โหแม่โอเคถอยวู นะครับผมไปเรื่อยๆผมนี่ถอยไปเลยนะถอยไปเลยนะไม่ต้องมาเดินหน้าไม่ต้องอะไรมาตั้งทั้งสิ้นนะผมถอยไปเลย ถอยก็คือเอาเดี๋ยวผิดอีกโอ้ย <laughs> ถอยก็คือถอยไปเลยนะไม่ต้องมาเอ่อเลี้ยวไอ้ไม่ต้องมาเดินหน้าถอยหลังนะผมถอยก็คือถอยไปเลย นะเมื่อกี้เลี้ยวผิดไปนิดนึงครับผม <laughs> แวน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 ถอยไปเลยถอยไปเลยนะผม ถอยไปถอยไปนะผม ถอยมาถอยมาอะไรไม่อร่อยก็ถอยมาถอยมา ถอยมาเลยครับผมถอยมาเลยนะ นะครับแล้วก็เอาคันนั้นถอยมาด้วยครับผมเอาคันนั้นถอยมาด้วยนะครับ ปั๊บโอเคถอยมาแวบบืนดูถอยมาเหมือนกันนะผมแวบไม่ไม่ต้องเดินหน้าผมถอยไปเลยถอยไปเลยนะ ไม่ต้องเดินหน้าทำรอยผมถอยไปเลย นะครับถอยไปเลยนะเดี๋ยวมันอ่าอะไรยังไงก็ค่อยมาเก็บกันทีหลังนะไม่ต้องเก็บตอนนี้ไม่ต้องเก็บครับผมถอยไปเลยนะ นะครับถอยไปเลย ถอยไปนู่นโอ้โหแดงเถือกเลยผม นะครับปื้อแดงสดมากเลยนะ <laughs> แม่โอเคถอยไปเรื่อยๆผมนะครับนี่ถอยไปบดไป วุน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 รุนรุนรุนบล็อกปักเอาดับเฉย ไม่ใช่โอ้โหไฟสว่างเกินพี่ ไฟสว่างมากครับไปเดินหน้าไปเลยผมอันนี้ก็เดินไปเลยนะเดินวิ่งไปเลยเลี้ยวเลี้ยวเดินไปนี่แหละเออเดินไปเลยครับผม ไม่ตรงยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะผมเดินไปเลยนะเดินไปเลยนี่เดินไปเลยนะครับ ไม่ตรงยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับนี่ไปเลย บึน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 แล้วก็ให้คันนี้ถอยมาอีกรอยหนึ่งก็จบแล้วครับผม นะครับแล้วก็ไปเก็บตรงนั้นอีกนิดนึงนะครับปั๊บโอ้โหอะไรจะ easy ขนาดนี้เนี่ยทุกคน นะผมน่าจะจบนะสองคันก็น่าจะไวกว่าหนึ่งคันแน่นอนครับผมนะครับ อะไรไปเลยแวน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 อันนี้ก็เก็บรอยไปครับผมนี่เก็บรอยไปแล้วนะเก็บรอยไปเลยเนี่ยเออให้มันเหลือเหลือน้อยที่สุดอะนะครับผม ทีนี้เอ่อมันเหลือตรงนี้ใช่ไหมเราเราได้เลี้ยวมาตรงนี้แล้วใช่ไหมเออทีนี้เราจะไม่ได้กลับมาอีกแล้วเราก็เดินบดไปสักนิดนึงครับผมนะครับเราจะไม่ได้กลับมาอีกแล้วนะตรงนี้ เราก็บดไปสักนิดนึงครับผมนี่นะครับ เออบดไปสักนิดนึงก็เมื่อกี้ที่แบบว่าให้ถอยไปเลยก็คือแบบว่าเราจะได้กลับมาอีกอยู่ไงเออ อันนี้ก็บดไปให้เขาสักนิดนึงครับผมนี่ แม่บดไปสักนิดนึงนะครับเออนี่เทคนิคการบดก็ผมไปทีนี้ก็ถอยยาวเลยผมนะ ไม่ต้องกลับมาอีกแล้วนะผมมาถอยยาวไปเลย โอ้โหไฟหลังก็เปิดอยู่นะทำไมไม่สว่างเลยวะ ถอยไปแล้วผมถอยไปเลยไม่รู้ว่าจะได้กลับมาอีกหรือเปล่านะมันทำไมเหลือหนึ่งรอยวะ <laughs> มันเหลือหนึ่งรอยวะเนี่ยทุกคน ฮะ ทำไมเหลือหนึ่งรอยเนี่ยหืม ไม่เป็นไรผมก็บดไปก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันเหลือยังไงก็ค่อยว่ากันนะผมแต่ว่าผมไม่ว่าไม่น่าจะเหลือว่ะนะครับ อืมบดไปก่อนบดไปก่อนโอเคเดี๋ยวเอาเจ้าแคททำงานบ้างดีกว่านะผม เจ้าแคทยืนหงอยแล้วเนี่ย <laughs> มาบืนโอเคผมเดินไปมาผมจะบดตรงนี้ผม นี่ตรงที่เหลือเนี่ย แม่โอเคผมบดมาเลยบดมาเลยนะผมบดมาเลยนะ แม่โอเคผมถอยมาวู ถอยมาถอยมา ตัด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 นะผมตัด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  ถอยมาแล้วก็เดินหน้าไปผมวูนวูนวูนเดินหน้าไปรอดได้กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้สิบนาทีแล้วนี่หว่าทำไมยังไม่เสร็จวะ แม่โอเคผมบดไปเลยบดไปเลยผมว่าคันนั้นคันเหลืองมันจะเลี้ยวง่ายกว่านะ คันเหลืองมันจะเลี้ยวง่ายกว่าวะผมว่านะ คันนี้มันเลี้ยวยากๆไงไม่รู้อ่ะ ไม่รู้สิ มันไม่ชินหรือเปล่าวะ แม่บืนบดมาผมจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วแม่ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเอาเอ่อ เอ่อกระจกกันนะผมกระจกกันนะทุกคนนะเดี๋ยวคลิปหน้านะ เราไปจะไปย้ายเอากระจกกันนะผมกระจกนะกระจกนะ ไม่ใช่กระจกนะกระจกนี่แหละกระจกติดเอ่อกระจกใสๆนี่แหละเออ นะผมเป็นกระจกนะผมแผ่นกระจกนี่แหละนะครับ แม่โอเคผมป้าถอยมาแม่โอเคใกล้จะเสร็จแล้วแหละใกล้จะเสร็จแล้วแหละเออ นะครับผมใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกนิดนึง โอเคเดี๋ยวคันนั้นบดต่อเลยแล้วกันนะคันนี้รู้สึกว่ามันจะบดง่ายกว่านะมันจะเลี้ยวง่ายกว่ามันจะคล่องแคล่วว่องไวกว่านะครับผม แม่โอเคประมาณนี้ผมก็น่าจะไปอีกรอยหนึ่งก็น่าจะเสร็จมั้งผมว่าเนี่ย มันจะจบแล้วผม อ๋อจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วโอเคถอยหน่อยละกันแม่โอเคนะครับผม โอ้โหน่าจะไปอีกรอยหนึ่งว่ะนะครับผมไปอีกรอยหนึ่งก็น่าจะเสร็จครับผม แม่โอ้โหเรียบร้อยผมเรียบร้อยนะครับผม ไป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 นะครับ ไปเรื่อยๆผมเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับไป โอ้เสร็จสักทีแล้วพี่ <laughs> ผมเหนื่อยแล้วนะผม ก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะผมน่าจะจบแล้วแหละนะผมก็จบแล้วแหละเออ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วผมงานนี้นะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้โหยังไม่จบอีกเหรอ สวัสดีทุกคนนะผมสวัสดีครับ